โอเคทุกคนวันนี้เราก็มา เล่นเกม Roblox กันนะ ซึ่ง เล่นอะไรดีอะ เล่นแบบอะไรเราก็ยังไม่รู้เลย แต่วันนี้เราจะไม่เล่นแมป Brookhaven เด็ดขาด ถามว่ากันหายไปไหน ถ้าถามว่ากันหายไปไหนหรอ กันมันก็ กันอยู่ไหนวะ ไอ้กันก็อยู่นี่แหละทุกคน นี่ไง คนเนี้ย คนเนี้ยเลยเนี่ย คนเนี้ย เนี่ยแหละ ก็ยังอยู่นะ แต่ว่า เราแค่เลิกเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ไม่ได้สนิทกันแล้ว เพราะผิดกัน เนี่ยเราเรายังเล่นแบบนี้ไม่จบเลย <coughs> ก็จะมาเล่นแบบนี้ โอ้ยเลิกทักมาเถอะไอสัตว์ อุ๊ยขอโทษที่ใช้วาจาคำหยาบนะคะ ขอโทษที่ใช้วาจาไม่สุภาพ เมื่อกี้ก็อ้วกแล้วทุกคน เราจะเล่นแมป มืดมืดตึบตึบแป๊บหนึ่งผ่อนเสียงก่อน <coughs> อุ๊ยเราจะไปเล่นแมปปลา เรายังเล่นแมปปลาไม่จบ ชิบ ไปแล้วไปเล่นแมปปลากัน นี่ถึงแมปปลาแล้วนะ เพราะว่าเรายังเล่นแมปปลาไม่จบเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นมันเป็นรูปแมวรูปอะไรต่างๆนานาก็คือเราเล่นมาหมดแล้วนะ เหลือแมปปลานี่แหละเรายังเล่นไม่จบ ไม่มีใครมาเล่นเลยเหรอ ทุกคน เรากลัวเจอคนดังมากเลยเพราะ วันทำไมทุกคนถึงทุกคนไม่ต้องถามนะคะเพราะทำไมเราไม่ได้ไปโรงเรียน ทำไมเราไม่ได้ไปโรงเรียนกันหรอ ถามมาได้นะทุกคน <coughs> ก็คือแบบเราหยุดจนกว่าจะถึงวันศุกร์แล้วแม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอกไปแค่วันเดียวก็หยุดแล้ว แล้วก็เลยได้หยุดเรียนค่ะ จบ เรากลัวเจอคนดังมากเลยเพราะว่า โอ๊ย ทุกคนได้ยินใช่ไหม ก็บ้านเรามันเป็นแบบ อย่างนี้แหละเออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน ก็จะมีพวกอะไรไม่รู้ แล้วบางทีผู้ใหญ่บ้านก็จะ มาพูดเกี่ยวกับอะไรคนตายสักอย่างนั่นแหละ ช่วงประมาณห้าโมงนั่นแหละห้าโมงเย็นอะไรประมาณนี้ ห้าโมงเย็นเราจะไปสนามกีฬาค่ะ ไหนมีใครไปสนามกีฬาบ้าง ช่วงเย็นเย็นเลยแหละเพราะว่า ลุงเราไม่อยากฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านพูดคนตายอะไรไม่รู้ น่าเบื่อ จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้นะ คนน่าเบื่อเลยทุกคน ทุกคนต้องลองมาเป็นเราดูนะ ทุกคนจะเข้าใจเว้ย <coughs> ทุกคนจะเข้าใจ ว่ามันเป็นยังไง ก็คือเราเล่นเซียนแล้วแหละ ไม่น่าพูดเลย ปอโปะเพราะว่าเวลามีเพื่อนแล้วก็คุยกับเพื่อนไงแต่วันนี้เพื่อนไม่มาค่ะ เพื่อนไปซ่อมไมค์ <coughs> มิกกี้ วันนี้เราว่าจะชวนมิกกี้มานะแต่ว่ามิกกี้ไปซ่อมไมค์ ไมค์มิกกี้พังเฮ้ยมีคนมาแล้วทุกคน มิกกี้ไปซ่อมไมค์มิกกี้ก็เลยไม่ได้มาเล่นด้วยยาย คิดถึงมิกกี้มากเลยนะเพราะว่ามิกกี้เพิ่งย้ายออกไป ไปเรียนเต้นแทน เพิ่งย้ายออกจากโรงเรียนแล้วก็ <laughs> ดูค่ะ สร้างเมียมันเถอะเออเราอุตส่าห์ขึ้นมาไกลแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ตัดจบก็คือ ขอโทษด้วยนะที่แบบเออไม่ได้พูด บ๊ายบายทุกคน พอดีว่าแมปเนี้ยมันโคตรยาวเลยทุกคน และแบบ คือเราก็ไปไกลแล้วด้วยไง เออคลิปโอ้ยคลิปนี้มันก็ไปถึงเส้นชัยสักทีหรอกโอ้ย คือแบบเราโคตรเหนื่อยเลยนะแต่ละวัน ตัดคลิปอีกอะไรอีกโอ้ย แล้ววันนี้ก็ต้องไปสนามกีฬาอีก ขึ้นรถใหญ่ ขนของขึ้นไปปิกนิก คือเราไม่ได้ไปสนามกีฬาแบบเออไปเล่นนะ สนามกีฬาบ้านเราอ่ะมันมีห้องสมุดด้วยโอ๊ยจะอ้วก <coughs> สนามกีฬาบ้านเรามันจะมีแบบ ห้องสมุดแล้วก็แบบไปปิกนิกเสร็จก็ไป อ่านหนังสือ เพราะว่า เราก็ต้องทำรายงานอีกไงรายงานเรื่อง ยุงเกิดมาจากอะไรนะคะ ทำรายงานนี้เสร็จก็ไปเล่นนะคะเพราะว่าแบบ เออก็จะไปหาดูนะว่ายุงเกิดจากอะไรนะ ยุงมันเกิดมายังไงเออไม่ใช่ยุงเกิดมาจากอะไร เราก็ เป็นคนที่แบบ เรียนคณิตเรียนวิทยาศาสตร์แบบ ก็ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่า ส่วนใหญ่ เออครู ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยทำการบ้านค่ะ เราจะเป็นพวกที่แบบเออ ใกล้ใกล้นี่แหละ ใกล้ได้ไปโรงเรียนแล้วแล้วก็จะมาทำทีหลังค่ะแต่วันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียนก็ต้องรีบมาทำเลย ไหนใครเป็นเหมือนเราบ้างเราก็จะเป็นนิสัยแบบนี้ละค่ะ ทุกคนไม่ต้องทุกคนไม่ต้องด่าเรานะว่าขี้เกียจ เราไม่ได้ขี้เกียจค่ะแต่แค่เราไม่มีเวลาเลย เนี่ยอันนี้เราก็ต้องมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูพอไปถ่ายคลิปให้คนดูอีกเสร็จแม่ก็ใช้ไปล้างจานพอแม่ใช้ล้างจานเสร็จแม่ก็ใช้ให้ไปกรอกน้ำพอแม่ใช้ให้ไปกรอกน้ำเสร็จ แม่ก็ต้องใช้ให้ไปซักผ้า แล้วด้วยความที่บ้านเราอะ ทุกคน ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ทุกคนอะเราเคยรีวิวบ้านให้ทุกคนดูแล้วนะ แต่อันนี้มันเป็นบ้านหลังใหม่ไงทุกคน ในที่สุดก็ขึ้นมาได้ นี่ไง เขาชอบแบบเนี้ย เนี่ยพี่เขาไม่ชอบเลยเว้ย เนี่ยแล้วพี่เขาก็จะไปสนามกีฬาด้วยนะนี่ถึงแล้ว นี่เป็นไง โอ้ย ชอบอะไรมืดๆ นี่อะไรเนี่ย อุ้ยชอบเพลงเนี้ย แม่เราชอบเพลงนี้มากแต่ว่าวันนี้แม่เราไปทำงานไง แม่เราไปทำงานแล้วทีเนี้ยแม่เราอะก็ไม่ได้ฟังเพลงนี้เลยเพราะปกติอะแม่เราอะชอบฟังเพลงนี้มากเลย เนี่ยเพลงนี้แหละ คือใครเปิดไม่ได้แม่เราเต้นตลอด ไอ้ แต่แป๊บนึงนะทุกคน คือเรางงมากอันเนี้ย เออผิดปกติ นั่นไงเราว่าแหละ ทุกคนต้องเข้าใจเรานะคะเพราะแบบ เราไม่ได้ขี้เกียจทำงานทำการบ้านเลยแต่ว่า คือเราเป็นคนชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ใช่เราเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์ไง คือเราก็ใกล้ขึ้นมหนึ่งแล้ว ใกล้ขึ้นมหนึ่งแล้วทีเนี้ย งานที่ค้างอ่ะมันก็ต้องรีบมาทำเว้ย เนี่ยแล้วครูบอกว่าให้หยุดแค่วันเดียวแล้วไปรีบไปทำงานมาให้หมด คือแก แกเข้าใจนักเรียนปะ คือการเป็นนักเรียนอะ คือมันไม่ได้มือไวขนาดนั้นนะเว้ย แล้วครูคือไม่ฟังเลยเว้ยไอ้ เขา คือเราอะก็บอกครูอยู่แล้วเว้ยครูขาที่เออหนูก็ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะคะหนูก็ไม่ใช่เพื่อนๆแล้วหนูก็ไม่ใช่น้องๆแล้ว ที่จะมีเวลาทำงานบ้านแล้วก็ให้แม่ทำความสะอาดบ้านครูก็สอนอยู่ไม่ใช่หรอคะ ทีนี้ครูก็บอก ก็ให้พ่อแม่เธอทำไปสิเธอจะไปทำทำไมเธอยังเด็กอยู่ก็คือทุกคนอาจจะฟังเสียงเราว่าเด็กนะแต่คือเราใกล้จบป หก แล้วเว้ย เราจะไปอยู่ม หนึ่งแล้วไงแล้วที่เนี่ยพ่อแม่ก็ให้ทำงานบ้านไปแล้วครูคือ รีบร้อนไปไหนก่อนคะคือแบบ ขอโทษนะครูคือแบบครูแบบ ไม่ฟังนักเรียนเลยเว้ยคือแบบ เออทำไม่เสร็จในวันศุกร์นะเอ้ยทำไม่เสร็จนะ คือถ้าจะเป็นแบบวันที่หยุดถึงวันศุกร์อะเราก็ทำได้อยู่แต่อันเนี้ยเราต้องมาตัดต่อคลิปให้คนดูอีกไง อันนี้ก็มาตัดต่อคลิปให้คนดูดูอีกแล้วทีนี้มันโอ้ยแบบบางคนเขาก็แบบ อัดคลิปให้คนดูดูด้วยไง อย่างเพื่อนเราก็มี ก็ไปเยอะ
ทำไมไม่ไปเรียน
แม่บอกว่าไม่ต้องไป
ไม่ไปเรียน
แม่บอกว่าไม่ต้องไป
ทำไมไม่ไม่ให้ไป
ไม่รู้ จักรเจ เออ
ใส่กางเกงในไหม
ไม่
ไปใส่
แป๊บแป๊บแป๊บ
โตแล้วทำการบ้าน ฉันสวยไหม
เล่นเกมต่อให้หน่อย
ฉันสวยไหม
สวย
เออนั่นแหละ อืมฉันตกแพ้เล่นใหม่
ปีแบ เราจะไปย้อนคลิปดูนะคะ เราจะตัดออกให้หมดเลย คนคอยดูเราจะตัดออกให้หมดเลย จบกันชีวิตฉันอ่ะ จบแค่นี้นะคะ